SUV ห้า ที่นั่งเจ้าตลาด ราคาหายไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่าย และวันนี้เรามีให้เลือกทั้ง สอง คันนี้นะครับ และเป็นรุ่นเดียวกัน สีเดียวกันนะครับ เลขไมล์ใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับนี่เลยนะครับ Honda CR-V สองจุดสี่ ES นะครับ เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับ ห้า ที่นั่งนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ และคันนี้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะครับ เพราะเราจะฟรีประกันภัยรถยนต์ให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการนะครับ ซื้อสดก็ไม่บวก Vat ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดไปเลย เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ทุกไฟแนนซ์นะครับ และเดี๋ยวผมจะพามาชมออปชันทั้ง สอง คันนี้กันนะครับ ว่ามีออปชันอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ มีโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ทั้ง สอง คันนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมด้วยไฟ Daylight หรือไฟตัดหมอกก็มีให้ครบเลยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด เป็นแม็ก two-tone นะครับ และเป็นโฉม Gen ห้า นั่นเองนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมด้วยกล้องแสดงมุมอับสายตานะครับ นี่มีให้ครบเลยนะครับ และเป็นรุ่น Push Start นั่นเองนะครับ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมด้วยโลโก้ Honda CR-V เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับ และเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ และมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กระยะถอยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศแบบครีบฉลาม และสำหรับฝาท้ายนะครับ จะได้เป็นฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ และภายในนะครับ เราใส่พรมเข้ารูป ห้า ดี ให้รอบคันเลยนะครับ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับสำหรับตัว ห้า ที่นั่งนะครับ เบาะสามารถพับเรียบแบนนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางของได้เช่นเดียวกัน และสำหรับเบาะจะได้เบาะหนังสีดำสภาพใหม่ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้น เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย หน้าจอ touch screen ออปชั่นมีเดียมีให้ครบ แอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ และสำหรับเบาะนั่งแถวด้านหลังนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ ใส่พรมเข้ารูป ห้า ดี ให้รอบคันเลย และยังได้แอร์นะครับสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังด้วย สำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ บอดี้เดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขันไม่มีขยับ สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบ รอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานมีให้ครบ และเครื่องยนต์เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ ไม่มีว่างไม่มีเว้น เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ ต้องรีบต้องไวเลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เราไม่ได้จัดโปรโมชั่นกันบ่อยๆนะครับ เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเลยนะครับ สามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดก็ไม่บวก Vat ฟรี Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็ม ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องที่นี่เท่านั้น